ยิ่งเทคโนโลยีก้าวไปไกลเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอยู่ยากขึ้นทุกที เพราะว่ามีคนร้ายนำเทคโนโลยีดีๆเหล่านั้นไปใช้ในทางที่ผิด นำมาหลอกลวงเรา ทำให้เราหลงกลหลงเชื่อ เสียเงินเสียข้อมูล หรือเสียทั้งสองอย่างไปเลยก็ได้ครับ ผมเชื่อว่ามีหลายท่านคงจะเคยเห็นหรือได้รับข้อความชิงโชค กดลิงก์รับส่วนลด หรือแม้กระทั่งโดนหลอกสอบถามข้อมูลส่วนตัว โดยใช้ชื่อ True หรืออ้างว่าเป็นพนักงานของ True นะครับ บอกได้เลยครับ ถ้าเราไม่ระวังให้ดี เราอาจจะกลายเป็นเหยื่อเสร็จโจรได้ครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้ วันนี้เราจึงมีวิธีสังเกตและตรวจสอบข้อความที่อาจจะมาปล้นข้อมูลของเราได้ ดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรก ถ้าคุณหรือคนรอบข้างของคุณได้รับโทรศัพท์สอบถามข้อมูลส่วนบุคคล เช่น เลขบัตรประชาชน โดยอ้างว่ามาจากพนักงาน call center ของ True อันนี้ก็แน่นอนครับ คุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ True ไม่เคยมีนโยบายโทรสอบถามขอข้อมูลบัตรประชาชนของลูกค้า ดังนั้นคุณอย่าให้เลขบัตรประชาชนกับคนอื่นโดยเด็ดขาดนะครับ อย่างที่สองครับ อย่าให้สำเนาบัตรประชาชนของเรากับใครไปง่ายๆ ไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่ ต้องเขียนวัตถุประสงค์และขีดคร่อมอย่างชัดเจน เพราะไม่อย่างนั้น คนร้ายอาจจะนำไปจดทะเบียนเปิดเบอร์ ก่ออาชญากรรม หรือหนักยิ่งกว่านั้น อาจถึงขั้นไปกู้เงินนอกระบบมาใช้ก็ได้ครับ แต่ที่ True เราไม่ได้ให้เปิดเบอร์กันง่ายๆนะครับ ต้องมีการยืนยันตัวตนและตรวจสอบข้อมูลอย่างเข้มข้น เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพนำข้อมูลของเราไปใช้ได้ สาม ถ้ามีคนเสนอให้คุณลุ้นรับสมาร์ทโฟนฟรี เพียงแค่ตอบแบบสอบถามง่ายๆ เป็นใครก็อยากได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ก่อนที่คุณจะไปกรอกข้อมูลตอบแบบสอบถาม ต้องไปเช็คให้ดีก่อน ว่าบริษัทเหล่านั้นเขาแจกสมาร์ทโฟนจริงหรือไม่ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะไปเจอกับมิจฉาชีพที่ต้องการจะหลอกเอาข้อมูลของคุณไปใช้งานครับ แต่เราบอกได้เลยนะครับ ถ้าคุณไปเห็นข้อความแบบนี้บนเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ใช่ของ True แน่นอนครับ วิธีการสังเกตก็ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยจริงๆ จะต้องขึ้นต้นด้วยแบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดจะเป็นลิงก์ของ True ของแท้ จะต้องมีหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะครับ สี่ ครับ พูดถึงส่วนลด เอาจริงๆก็ล่อตาล่อใจไม่เบา คุณก็อยากได้ ผมก็อยากได้ เป็นใครก็อยากได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าคุณไปเห็นข้อความแบบนี้ แล้วบอกว่ามาจาก True อันนี้คุณกำลังโดนหลอกให้กรอกข้อมูลแล้วล่ะครับ เพราะส่วนลดของ True ทุกชิ้น จะมีการทำประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ไม่มุบมิบทำแบบนี้ ดังนั้นถ้าคุณเจอข้อความแบบนี้ขึ้นมาให้กดลบหรือปิดไปเลยครับ ห้า ครับ โปรดระวังลิงก์ต่างๆที่มาพร้อมกับข้อความ เอส เอ็ม เอส แปลกๆหรือคอนเทนต์ต่างๆบนเว็บไซต์ที่เราไม่เคยสมัครหรือเป็นสมาชิกมาก่อนอย่าเผลอไปกดรับหรือคลิก yes ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่อย่างนั้นข้อมูลของคุณอาจจะไปตกอยู่ในมือมิจฉาชีพได้สุดท้ายข้อนี้เป็นเรื่องที่บรรดาขาช็อปออนไลน์ทั้งหลายต้องระวังเอาไว้ให้ดีครับจะซื้อของก็ต้องดูว่าร้านที่ซื้อมีความน่าเชื่อถือหรือไม่จะกรอกข้อมูลอะไรก็ต้องดูให้ถี่ถ้วนโดยเฉพาะตอนจ่ายเงินครับดูซิว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนมีสถาบันการเงินใดให้การรับรองบ้างไม่ใช่ว่าพอกรอกข้อมูลเลขบัตรเครดิตเลขบัญชีไปปุ๊บเงินกับข้อมูลของเราตกไปอยู่ในมือมิจฉาชีพปั๊บนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพเราต้องมีสติเป็นที่ตั้งและพิจารณาทุกสิ่งอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ตามถ้าทำได้อย่างนี้รับรองได้เลยครับงานนี้คุณรอดอย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับคลิปดีๆที่จะทำให้คุณก้าวไปกับเราในโลกยุคดิจิทัลด้วยกันครับ